มาแต่มาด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 มาทิกมามาทิกมาดมาทิกมาดมาทิกมาทิกนมาดมาทิกมาดมาทิกมาดมาทิกมาดมาต่มาดมาแตสติปต่อไปนะครับยกขาขึ้นเลยยกขาขึ้นเลย ยขาขึ้นมาเลยยกขาขึ้นมาเลยเ็ปนี้อันนี้เรียกว่าท่าสเตปนีสเตปนี้เ็ปนี้นะครับหนึ่งเพลงเรียนท่ากันไปด้วยไปจดก่อนว่าท่านี้ทำท่าอะไรสเตปนีสเตปนี สเตปนี่สเตปนี่สเตปนี่มาชิงต่อไปครูจาสั่งนักเรียนทำสเตปนีพักด้วยมาชิงต่อไปเรียนท่านี้ก่อนเรียนตัวโฟร์ทรีสเตปนี่มาชิงออกขาไม่ถูกครูสเตปนี่ก้าวขวาทีซ้ายก้าวซ้ายทีขวามาชิงไว้ โฟสติปนี่นี่มาชิงไว้สติปนี่ก้าขวาก้าสติปนี่มาชิงไว้โฟสติปนี่มาชิงโฟ เตปนี่มาจิงสสสต่อไป,น,ปสสน,สสน,นี้ครูจะใส่จังหวะการนับสเตปนี่นสี้าหกเต็ดนโรสเนี่1 2 3 5 6ด่ไฟสว่ฟสวัี่ฟตสวสโตนี่ จริงวะเคเคจบแล้วมีกี่ท่า